สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องปลาแนน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องปลาวาฬแอน Channel ก็จะมาทำอาหารเหมือนเดิมนะคะ
น้องปลาวาฬกำลังทำอะไรคะตอนนี้
กำลังหั่นปลาหมึกค่ะ อันนี้คือข้าวจี่ที่น้องปลา ผ่าแล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยข้าวจี่จริงๆแล้วมันคือปลาหมึกปลาหมึกแล่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออปลาหมึกแล่เป็นแห้งๆอะ
แต่น้องปลาวาฬเรียกว่าข้าวจี่ค่ะ
ค่ะ แล้ว ตรงนั้นคืออะไรตรงนั้นคืออะไร
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บรอกโคลีค่ะ
โอ้ยบรอกโคลีวันนี้น้องปลาวาฬจะเป็นแม่ครัวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวน้องปานจะให้พ่อเบนชิมนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพ่อเบนชิมแล้วจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อย
พ่อเบนจะให้กี่ค่ะ
บ๊ายบา ย
พ่อเบนจะให้กี่คะแนนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนที่น้องปอนไปทำอาหารตรงนู้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้ตอนนี้น้องปอนก็จะมาทำอาหารแล้วนะคะ อย่างแรกก็จะมีน้ำมัน แล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบรอกโคลี แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็
มีอะไรอีกนะ
แล้ว
ที่ที่ใส่อะฝาสีเขียวๆนั่นอะไร อันนี้คือ
อันนี้คือรสดีค่ะ
ค่ะแล้วใส่อะไรอีกนะเพิ่มเพิ่มความหวานอีกนิดนึง
น้ำตาลค่ะ
อืมโอเคค่ะตอนนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเปิดเตาเองได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะลองเปิดดูซิ ว้าว อ่ะต่อไปค่ะทำไงต่อ
เอาเอา น้ำมันมาใส่ค่ะ
ค่ะ ระวังระวังนะคะขั้นตอนเหล่านี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูนะคะไม่ได้ให้น้องทำเองเนาะ
ค่ะ
อ่าใส่อีกอีกนิดอีกนิดหลกอีกนิด อีกนิดนึงโอเคค่ะพอแล้วโอ้เยอะไปไม่เป็นไรอ่า ต่อไปค่ะ เราต้องรอให้น้ำมันมันทำไมนะ
เดือดค่ะ
เออรอให้น้ำมันมันร้อนแป๊บหนึ่ง
ระหว่างรอแม่การจะให้ปอนทำอะไรคะ
อ๋อระหว่างรอเหรอให้เต้นดีไหม
ไม่ค่ะ
อ่าระหว่างรอก็ให้เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมอ่ะเดี๋ยวเตรียมใส่เลยเราจะใส่อะไรเป็นอันดับแรกคะ
อันนี้ค่ะ
เราต้องใส่ใส่อะไรก่อนบรอกโคลีค่ะอ่าน้ำมันน่ะได้แล้วลูกน้ำมันได้แล้ว
บรอกโคลี ยังไม่มีฟองเลย
อ๋อ โอเคโอเคใช่ใช่ยังไม่มีฟองลอยมา อ๋อโอเคโอเคถ้ามันเริ่มมีฟองแล้วมันดิ้นดิ้นตรงนี้นี่คือแบบมันได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคแม่ดูให้ละได้ละได้ละลูก โอเคนะคะ ค่อยๆเทนะคะ อย่าอย่าเทบ้มลงไปนะเดี๋ยวถ้วยถ้วยจะตกลงไปเลย
กลัว แม่หนูกลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัวอ่ะ
แม่กันช่วยประคองหน่อย
อ่าแม่ช่วยแม่ช่วย อ่าแม่ช่วยประคองอ่า
น้ำมันกระเด็นอีกแล้ว
อ้าว อ่าต่อไป เราก็ต้องคน
ค่ะ ก็ต้องคนนะคะ แล้วเราก็ต้องจับตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อจับด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันทำไมคะ
เพื่อให้มันน้ำมันไหลไปค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราจะต้องให้บรอกโคลีมันสุกก่อน เนาะ
ค่ะ
สุกก่อน
ถ้าสุกแล้วน้องปันก็จะทำพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าสุกแล้วเราจะเอาของต่างๆใส่ลงไปเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ตอนนี้น้องประวันก็จะใส่กุ้งก่อนนะคะ บรอกโคลี่อ่ะ น้องปวันแช่ไว้นานแล้วแต่บรอกโคลี่ไม่สุกนะคะ ตอนนี้น้องปวันก็จะรอให้บรอกโคลี่มันมันสุกนะคะ
เอ๊ะแต่แม่ว่ามันก็เริ่มสุกแล้วนะ อย่างเงี้ยนานละ น่าจะสุกละ อ่ะ เอาใส่ทีละเยอะๆเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เอามืออีกข้างช่วยเลย แน่ โอเค อ่ะแม่ช่วย
นี่นะทุกคน อันนี้คือกุ้งของเราที่มันสุกแล้ว
ยังไม่สุก กุ้งยังไม่สุก
น้องประวันลืมไป
อ่ะ กุ้งยังไม่สุก อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
ต่อไปใส่ปลาหมึกนะคะ
อ่ะใส่ปลาหมึก อ่ะแม่ช่วย อ่ะแม่ช่วยเร็วๆ อ้าว
นี่ค่ะน้องแกวนก็จะเทแบบนี้เลยนะ
ค่ะ เพราะว่ามันหนักใช่ไหม เด็กเทไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่มีความหนักค่ะ
อ้าว อ่า อ่า ต่อเลยค่ะ
ต่อไปก็จะใส่เป็นรสดีนะ
ยังค่ะลูก เราคนก่อน คนก่อน
นี่นะทุกคน
ได้ไหมคะ แห้งไหม ถ้าแห้งเราเราจะเอาน้ำใส่นิดหนึ่ง คนให้ให้มันทั่วกันลูก คนให้มันทั่วกัน อ่า เห็นไหม
เดี๋ยวน้องกวางจะตกแต่งดู
คนให้ทั่วกัน อ่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยนะคะ ปลาหมึกมันก็จะติดกระทะ โอเค เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกอะลูก
เราต้องดูนะคะว่าถ้ากุ้งมันเป็นสีส้มคือสุกแล้วค่ะ อย่างตัวนี้น้องกวางใส่ก่อนแล้วนะคะ มันก็จะสุกแล้วนะคะ
อืม
พวกนี้น้องกวางยังไม่ได้ใส่มันก็เลยไม่สุกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอนะคะ เดี๋ยวจะรอให้มันสุกแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ น้องกวางก็จะมาต่อนะคะ ต่อไปก็จะใส่รสดีนะคะ ครึ่งช้อน
อีกนิดนึงลูก
มันติดนะคะทุกคน
ค่ะ อ้าว
ต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำตาลนะทุกคน
ต่อไปก็ อืม
ต่อไปน้องปันก็จะรีบคนเลยนะ
ใส่ อ่ะคนให้เข้ากันค่ะ อ่ะรีบคนให้เข้ากันค่ะ เออ โอเคค่ะ ต่อไปใส่อะไรต่อคะ
ต่อไปก็จะใส่เป็นอันนี้ค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือ
อันนี้คือ น้ำมันหอย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ซีอิ๊วขาวลูก
ซีอิ๊วขาว
อ่า โอเค อ่ะ สูงๆอีกนิดลูก อืม ยังไม่ช่วย โอเคพอแล้ว
เยอะ
มันจะเยอะเกิน อ้าว ต่อไปค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหอย
ค่ะ
นี่นะทุกคน
มือสองข้างเลยนะคะ มือสองข้าง สูงสูง สูงสูง
อันนี้ร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไปถูกกระทะค่ะ
ค่ะ เอา ช่วย อ่ะ แม่ช่วย อ้าวโอเคค่ะ
เยอะเกินไป
โอเคค่ะ เอาวางเลย ต่อไปรีบคนเลย เร็วๆ รีบคนจะไหม้แล้ว อ่ะ แม่ช่วย แม่ช่วย จะอร่อยไหมเนี่ย พ่อเบนจะให้เต็มสิบไหมเนี่ย
ก็เป็นจะให้หนึ่งร้อยหรือเปล่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาก่อนนะคะ ปิดเตานะคะ เอาขึ้นลูก เอาขึ้น เอาขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน ให้ดังแต๊กเลย อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะคะ
ต่อไปน้องปันก็จะชิมนะคะ เดี๋ยวน้องปันจะหาชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องปันก็จะเป่า
อืมเป่าตรงนะ ต้องเป่าก่อน เออ เผื่อถ้าไม่อร่อยจะได้เติมเนาะ
ค่ะอืมอร่อยนะคะ
อร่อยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้พ่อเบนมาชิมเนาะ ว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวน้องปานจะให้ดูนะคะ ฝีมือแม่กันนะคะ ดูนี่ค่ะ
อ่า ฝีมือแม่กันก็จะเป็นอะไรนะคะ
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ค่ะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวดูของน้องปลาวาฬก่อนนะคะ
จะมี
เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่น้องปันกินนะคะ ต่อไปน้องปันก็จะมาลองชิมนะคะ ต่อไปน้องปันก็จะมาชิมอ่าปลาหมึกก่อนนะคะ
อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ต่อไปก็จะมาชิมข้าวจี่ของโปรดน้องปลาวาฬ
ไม่เป่ากันเหรอ
ไม่เปล่าค่ะ
อร่อยไหม โอ้ยอร่อยแบบนี้คงต้องแบบขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหิว บ๊ายบาย